ลุงกินน้ำครับ อยู่บ้านโนนสำราญแก่งสนามนาง จังหวัดนครราชสีมาครับ บรรยากาศยามมื้อแลงหกโมงแลงครับ มื้อนี้มาเยี่ยมยาม ถามข่าว คลองน้ำที่ขุดไว้ตอนหน้าแล้งครับ มื้อนี้วันที่สิบสองกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับผม มายามเบื้องหน้ากันเด้อบาดนี้ นี่ครับบรรยากาศ คลองที่ขุด ล้อมทีไว้ครับ สีย้อนแสงจักหน่อยครับหกโมงแลงแต่ว่าแสงแดดจ้าแสงงามงาม เดี๋ยวสิพาเบิ่งรอบๆครับ ฝั่งนี้เป็น พะยูงกำลังงามครับ มะพร้าว บ่อปลา ฝนมาน้ำเต็มสาครับ เกือบถึงพื้นศาลา ฝั่งนี้เป็นยางหน้าครับ ยางหน้าปลากล้วย แล้วก็มีกอง เฟืองครับ อัดไว้แต่ปีกาย เพิ่นว่าเห็ดมันเกิดก็เลยมารอเบิ่งเห็ดครับ เจอแล้วครับ เห็ดเฟืองเกิดธรรมชาติบ่ได้โรยเชื้อครับ แค่เอา ฟ่อนเฟือง มาคุ้มต้นยางหน้าไว้ครับ เกิดเห็ดเสยครับเห็ดฟาง เห็ดเฟืองบ้านเฮา ดอกบานก็มีครับเห็ดเฟือง นี่ครับพอได้ปนแรงอยู่มื้อนี้ นะครับนี่บานแล้ว มาเยี่ยมเยือนถามข่าวนาครับมื้อนี้ รู้สึกมีความสุขครับ คลองที่ขุด ล้อมทีไว้ครับ น้ำเต็มเลยฝนตก เดี๋ยวสิพาเดินเบิ่งรอบๆครับ ต้นพะยุงปลูกไว้บนโคกครับสิกลายเป็นพะยุงน้ำไปแล้วมื้อนี้ น้ำหลายน้ำดี นี่ครับคลอง คลอง ล้อมรอบ ที่ เนินที่ถมไว้ครับ ทางนี้ก็สิเป็นนาข้าว เสียงนกเสียงเขียดบรรยากาศของท้องทุ่งนาครับโอ้ เป็นตาออนซ่อน ถ่ายจากมุมถนนครับถนนสาธารณะ ต้นนี้ทึกครับเพื่อนบ้านอยู่กรุงเทพให้มาปลูก กำลังงาม อันนี้เป็นผักบุ้งธรรมชาติที่เกิดเอง ช่วงหน้าฝน ครับ แผ่ลงไปในน้ำแล้ว อันนี้เป็นยอดที่เก็บมา เป็นผักกับข้าวแลง มื้อนี้ครับ สันเขาที่มองเห็นไกลๆเป็นภูเขียวครับ ภูเขียวชัยภูมิ ที่เห็นทั้งหมดนี่เป็นความภูมิใจครับ ความภูมิใจของลูกชาวนาคนหนึ่ง ที่เติบโตมากับความยากจน ของดินแดนชนบทภาคอีสานครับ มาเห็นความอุดมสมบูรณ์ในสิ่งที่ตัวเองลงมือสร้างลงมือทำมา ไม่ว่าสิเป็นต้นพะยุงต้นกล้วย สระน้ำเลี้ยงปลา เห็ดฟางก็ได้กินนะครับคุณ มะพร้าว ไม้ยางนา รวมรวมถึง ต้นไม้สถานที่ต่างๆครับตรงนี้ครับเป็นความภูมิใจอย่างยิ่ง สำหรับลูกชาวนาคนหนึ่งครับผม บรรยากาศแบบนี้เฮ็ดให้หวนระลึกถึงตอนเป็นเด็กน้อยครับผม มันคือม่วนแท้มีความสุขแท้ได้อยู่นำไร่นำนา เถียงนาเก่าแก่ครับ อยู่คู่กับนามาหลายสิบปี ส่วนนี้เป็นบักกอกครับ กำลังออกหน่วย แสงแห่งความงาม ตามธรรมชาติครับท้องทุ่งนา เว้าไทยก็เป็นบาดนี้